สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดินตามเจ้านั้นมาทำยิ้มให้ ดวงใจเหมือนดังโดนมีดกรีดเชือน ตากลมเจ้าคงมันดังคนมี สบตาเหมือนดังภาพติดฟ้าเรือน แก้มแดงเหมือนดังน้องแพงน้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้นวลน้อง จองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนนกเยาได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดดลาย หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม้วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงน้องคงจะควงน้องกอด พี่จอดเหมือนคนจรจัดพลา หนักเบาขอช่วยนงเยาว์คุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย โอ้นวลน้อง งามตัวเจ้า อยากเป็นแฟนนกเยาได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนลาย หวังว่าเจ้าหัวใจ คงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม้วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงน้องคงจะควงน้องกอด พี่จอดเหมือนคนจรจัดพลา หนักเบาขอช่วยนงเยาว์คุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย ขอบคุณครับ เป็นการทดสอบระบบเสียงนะครับ ด้านนอกตอนนี้ขอบคุณสำหรับพี่น้องนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับกับบูธกิจกรรมสบู่สมุนไพรอิงออน สบู่สมุนไพรแท้ สบู่สมุนไพรอิงออน อยากผิวเนียนหน้าขาวใสกับสบู่สมุนไพรอิงออน วันนี้หมดเป็นที่เรียบร้อย
หมดแล้ว
50 คน 50 ชุด 50 ท่าน
โอ้ย คือขายดี
หนึ่งก้อนอยู่ที่ก้อนราคา 38 ถึง 40 บาท หกก้อนปกติแล้วราคา 140 กว่าบาทนะครับ แต่วันนี้ท่านเพียงซื้อบัตร 1 ใบนะครับ แล้วนำบัตรไปยื่นให้ที่บูธอิงออนเพิ่มเงินอีกเพียง 60 บาท ถือก้อนละ 10 บาทเท่านั้น แต่ตอนนี้หมดเรียบร้อยแล้ว เอามาหมดตัวเฮา
ครับ
เพลง
เอายังดีมาเนี่ย
เอามือขึ้นเนี่ยก็ได้
เมื่อคืนเนี่ย
เออ
อ๋อ
อย่า
อย่าลืมตัวบอก
ลืมตัว
ครับอย่าลืมตัวอาจารย์
ย่างไปยังมาที่นี่ย่างไปยังมาที่นี่ ผู้น้อยๆเข้าใจยากยากเลยผู้น้อยๆอาบไปน้ำอาบไป ใส่มาสบู่อิงอ่อน เหมือนแล้ว จะคนพายุหันนะ เจ็ดคนทางนี้ว่าอาบดิ อาบ เออเอาเดี๋ยวสินับไปให้แต่นะผู้ละก่อนเนาะ
เอาพี่น้องอยุด้านนอกครับตัดสินใจเร็วไว้ในการสื่อวัสื่อตัวเข้าสู่ภายในครับมวลน้ำกันจนหอดนาทีสุดท้าย
เออเอามาเอานักดนตรีมาเอาไปอาบน้ำมาเนี่ย
นานทีปีครั้ง
ส่วนด้านนี้นะครับ ส่วนด้านนี้แจกฟรีนะครับ กับสบู่สมุนไพรอิงออน
เอาแจกฟรีแจกฟรี
ใส่แล้วติดอกติดใจอย่าลืมนะครับไปที่เซเว่นนะครับ หรือร้านสะดวกซื้อนะครับ ก้อนละ 38ถึง40 บาท แต่ตอนนี้ก้อนนี้อยู่ที่ก้อนละ
มา แจกฟรี
10 บาท นี่
คนละหนึ่งก้อนหมดแล้วหมดเลย
ใช่
พอคู่กันเดี๋ยวพออาเด้อ
อ่ะอาจารย์เข้าไป
คนละก้อนนะครับคนละก้อนนะครับเนาะผู้ใดหยิบไปได้สองอันครับ
ฟังนี่
เอา เป็นบางเลย
วันนี้ขอบคุณนะครับพี่น้องที่ เมืองเลย
ครับ
มีโอกาสมายามพี่ยามน้องฤดูกาลนี้ครั้งนี้เป็นครั้งแรก
จังหวัดเลย
และก็มาแล้วก็ปิดฤดูกาลเลย
เออเนาะ มาปิดฤดูกาลเลย
ปีกายเนี่ยมา 3-4 เทือ
แมน
นะครับ ที่แรกว่าเอ๊ะเอ้า เคยมาปีนี้ตัว
อ๋อหลาจำได้แล้วยุ
ต้นไหน
หลาจำได้แล้ว
เราจำได้แล้ว
ต้นไหน
จำได้
เจ้าของมานะเจ้าของบ่ท่านอยู่ ก็เล่นวัดนี้เสร็จก็ไปรับอุ๋งอิง
อยู่ เคยมาแล้วล่ะมาขายบัตรอยู่นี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 ่
เออกะลามากก็มาเปิดนี่ล่ะนี่ รอบล่าสุดก็คือมาเปิดเนตร มาเปิดเนตรองค์ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
ใช่
ครับ
นี่อุ๋งอิ๋งมา แต่วัดนี้เป็นวัดแห่งความทรงจำ วันที่เล่นวัดนี้แล้วเดินทางไปหาอุ๋งอิ๋ง
อีหล่าอุ๋งอิ๋ง
เพิ่นมาสมัครอยู่หลังฮ้าน
หม่องนั้นเพิ่นมีกองบุญเด้
ใส่
เชิญชวนพี่น้อง
อยู่ข้างท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวส
เอาว่าด้วย ว่าด้วย เอา
ท้าวเวสสุวรรณ
อยู่ข้าง ลองพูดต่อเนื่องกันดิ กองบุญตั้งอยู่ข้าง
กองบุญตั้งอยู่ท้าวเวสสุวรรณ
ผู้ใดไปเฮ็ดบุญเด้อ อยู่
ให้มีความประสงค์
ใช่
ซื้อกระเบื้อง
มีบูชาธูปเทียนดอกไม้ บูชากระเบื้อง เพราะโบสถ์หลังใหญ่ๆ นี่ กระเบื้องยังบ่ทันได้แล้ว
ครับ
พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อพระครูก็อยากเชิญชวนพี่น้องนำ
ครับ
นะครับ วันนี้เป็นบุญใหญ่พี่น้องทางตำบลนาอาน
ครับ
นะครับ ร่วมกันแห่บั้งไฟยิ่งใหญ่อลังการ นี่บุญประเพณีเดือน 6 เนาะ อ่ะ อุ๋งอิ๋งมาลูก อุ๋งอิ๋งจะร้องสักสองเพลง หลังจากนั้นก็จะได้เชิญคณะกรรมการขึ้นสู่บนเวที
อุ๋งอิ๋ง
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
จะแม่นปล่อยคืองูเนาะ อันงูออกกับปล่อยแล้วสิได้พ่อ
ปล่อยลาวคืองูว่าซะ
ใส่ว่าซังเขาค่ะ
เออ คืออยู่ได้เนาะ
โอ้ย เบิ่งหน้าหนูแน่ มันร้องได้จังได๋ เพลงมันร้องจังได๋เนี่ยเพลงนี้
นกจ๋าเสียงร้องมาเจ้าคงสุขใจรู้หรือเปล่า
จ่ายเงินมาก่อน
แน่
20
อ่ะ อีกสองเพลงนะจ๊ะ อีกสองเพลง หลังจากนั้นก็จะได้เรียนเชิญคณะกรรมการขึ้นสู่บนเวที พาพี่น้องม่วนซื่นไปจนตลอดสอดแจ้งนะครับ ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะครับ สำหรับฤดูกาลนี้มีโอกาสมายามพี่น้องทั้งวัดโพนงาม พี่น้องทั้งบ้านติดต่อ ตำบลนาอาน อำเภอเมือง FC แฟนคลับ เอิ้นกันมาเด้อพี่น้องเด้อ วันพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางไปที่
กทม.
กทม. และเขตปริมณฑลและภาคตะวันออก
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ